ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกชวนหิวอีกแล้ว
กันก็ได้
บรรยากาศนะคะ ไม่ต้องพูดถึง
เจ้มจน
เต็มเต็มคุณกี่มาเต็มเต็มไหนอันนี้อะไรคะ
แซลมอน แซลมอน
นี่แซลมอน
น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดกกอก
อ๋อ
บอกเลยอะจัดไป
น้ำจิ้มซีฟู้ดกกอก
เอาแก้วมาเอาแก้วมา
นี่แจ่วฮ้อน
ดูนะคะ
แก้วน้ำดิ
แจ่วฮ้อนสูตรเด็ดมากนะ
แจ่วฮ้อนนิวบอกเลยว่าน้ำเนี่ยดูจากสีน้ำมันเข้มข้นมาก
ไม่บอกนะว่ามาจากบ้านไหนแต่ก็กินอยู่ที่แจ่วฮ้อนกกอกนี่แหละ
มันเข้มข้นมาก คอนโดเห็ดเราดูสิคะ อร่อยไหมอร่อย ฝั่งนู้นก็เป็นเนื้อย่างนะคะ
น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน ข้นมาก
คุณจุหมงกับคุณสตังนะคะ
เน้นผัก
บอกเลยว่า มันเจ้มจนจริงๆฉลองอะไรคะคุณพ่อ
ฉลองหลุมหมูยอทอดเอ้ยไม่ใช่หมูยอคอด
ไม่ ไม่ได้ฉลองอะไรจะแรกว่าคุณยายแม่ยายจะมากิน
ใช่ไหม ก็จะทำให้ยายใช่ไหมยายติดธุระยายยังไม่กลับมานะคะ
อืม ทำให้ยายยายก็เลย
เลยมั่มก่อนเลย
ยายบอกให้ทานก่อนก็เลยทานทานก่อน
ใช่ทานก่อนคุณยายนะคะ
ทานรอ ครับ
บรรยากาศกำลังบอกเลยว่าดีมากๆบรรยากาศสุดยอดมากๆฝนตกด้วยนะคะฝนตกด้วย
ครับ แล้วนานๆทีตาดม ตาดมก็อยู่บ้านคนเดียว
มีตาดมด้วยนะคะตาดมก็มาทานด้วย อยู่ข้างหลังเรานี่เองนั่งคัตมาดไม่ได้นะคะปวดเข่าผู้เฒ่าปวดเข่านะคะก็จะอยู่ด้านบนนะคะเป็นชนชั้นสูง
อร่อยคือน้ำซุปนี่แหละ
<laughs> อืมดูสิพ่อไหนดูสิดูสีน้ำซุป
อืม อืมอืม
อื
อร่อยมาก
มโหดูดิเห็นหอมสิตักเห็นหอมขึ้นมาสิ
อืม
ให้เห็นลายหน่อยเห็นลายหน่อยอ๋อ
หอมก็
ดูความประณีตปีดปาดของเรา
อืม
อืม ใจเย็นๆใจเย็นๆกล้องไปนำบ่ทัน
อืม
มันอร่อยมาก
อืม มันหมดไปหลายถ้วยนะ
อือหือ
อร่อยจริง
โอ้ยหมดไม่หมดก็ดูบกไปเบิดแล้วค่ะ
ๆอืม
ดูสิ
อร่อยมาก
<laughs> หายไปเกือบหมดแล้วนะคะตอนนี้กินแป๊บเดียวนะคะแต่แบบดูในจานนิวสิ ดูในจานนิวสิ อันนี้เป็นท้องแซลมอนนะคะ ท้องแซลมอนติดหนัง เป็นพื้นท้องนะคะมันจะมันๆมันจะอร่อยมากเวลาเราเอามาจุ่มนะคะ มานะคะ แจ่วฮ้อนยั่วๆไม่มองดูชิ้นนี้สิให้พ่อ
เธอแหละ
พอแล้วแม่เยอะแล้วแม่ไม่หมดเลยเมื่อกี้น่ะ
โอ้
มีแต่คนคีบมาให้นะคะ
นี่มันจะได้กระทะใหม่พร้อมกันหมดเลย
อันนี้ก็จะเป็นหมู หมูสามชั้นย่างแล้วก็มีชีสด้วย บ่อ้วนสิไปใส่เนาะดูนะคะ
ผมก็ผม ล้างเอาเห็ดอีกไหมนี่
ดูหนุ่มๆ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอขอ
บรรยากาศมันดีมากๆเลยนะคะบรรยากาศมันเป็นใจสุดๆสำหรับการปิ้งย่างแล้วก็แจ่วฮ้อนร้อนๆแบบนี้ดูควันสิคะ อืมคุณลองคนก็กิน กินบสบปากบสบคำนะคะ
อร่อย
มันอร่อยจริงๆ มันเข้มข้นมากๆค่ะ ใครอยากได้น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน
แจ้งเรามาเลยแจ้งเรามาเลย
ตัวนี้นะคะ ทักนิวมามีขายค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
<laughs> ทักมาได้เลยนะคะ มีขายค่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆอืม
บอกเลยว่าเข้มข้นอร่อย เจ้าดังของสกลนครนะคะ เข้มข้นมาก เจ้มจนมากเจ้มจนมาก
คือคือคือเนื้อเนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
นะคะ
แต่เรากิน
กินกับผัก
น้ำมันจะหมดก่อน
ใช่ คือมันนัวมากแบบ
อืม
แทบจะไม่ต้องปรุงเลย แค่เติมน้ำเปล่า แล้วก็เติมน้ำซุปนี้เข้าไปนะคะ
โอ้ อร่อยจริงๆอร่อยมาก
มันอร่อยมาก มาแซบด้วยกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มามาอร่อยด้วยกัน อร่อยด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ